สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูแพรอีกแล้วนะคะ เราจะได้มาเรียนรู้เรื่องลักษณะที่อยู่อาศัยและอาหารของสิ่งมีชีวิตค่ะ จุดประสงค์ของการเรียนวันนี้ก็คือ 1. เด็กๆจะรู้จักลักษณะที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตค่ะ 2. เด็กๆจะรู้จักอาหารของสิ่งมีชีวิตค่ะ เด็กๆจ๋า คนเราก็เป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะ แล้วที่อยู่อาศัยของคนล่ะคะ คืออะไร คือบ้านใช่ไหมคะ เด็กๆก็อยู่ที่บ้าน บ้านคือที่อยู่อาศัยของคนค่ะ แล้วอาหารของคนล่ะคะ อาหารหลักของคนก็คือข้าวใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆอยากรู้จักลักษณะที่อยู่อาศัยและอาหารของสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นไหมคะ ถ้าอยากรู้จักเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ลักษณะที่อยู่อาศัยและอาหารของสิ่งมีชีวิต ไม่ใช่แค่มนุษย์นะคะ ที่สามารถรับประทานอาหารได้และมีที่อยู่อาศัย สิ่งมีชีวิตชนิดอื่น ก็มีที่อยู่อาศัยและรับประทานอาหารได้เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น นกที่มีที่อยู่อาศัยที่เรียกว่ารังนก และกินหนอนเป็นอาหารนั่นเองค่ะ นอกจากนกแล้วก็ยังมีมดที่ทำรังเป็นที่อยู่อาศัยเหมือนกัน แต่มดชอบอาหารที่แห้งสนิทนะคะ และจะชอบเป็นพิเศษเลยก็คือแมลง มันจะคาบไปสะสมไว้ในรังค่ะ ส่วนสัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่าก็คือเสือนั่นเองค่ะ แล้วมันนะชอบกินเนื้อเป็นอาหารด้วยค่ะ ในส่วนของสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในน้ำ คุณครูมิ้นขอยกตัวอย่างปลานะคะ เพราะปลาเนี่ยเป็นสัตว์ที่อยู่ในน้ำ หลบซ่อนตัวอยู่ในปะการัง เห็นไหมล่ะคะว่ามันสดใสและน่ารักมากๆเลย ส่วนอาหารของมันก็คือสัตว์ตัวเล็กๆค่ะ และสุดท้ายก็คือพี่หมีขาวค่ะ พี่หมีขาวเนี่ยจะอาศัยอยู่ที่ซีกโลกเหนือบริเวณขั้วโลกเหนือและอาร์กติก ที่มีหิมะปกคลุมเท่านั้น จัดได้ว่าเป็นสัตว์ที่กินเนื้อที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในซีกโลกเลยนะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเนี่ยต้องการทั้งที่อยู่อาศัยและก็อาหาร เพราะสิ่งมีชีวิตต้องดำรงอยู่ด้วยอาหารและมีที่หลบซ่อนตัวค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆได้รู้จักอาหารและที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูแพรก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันด้วยค่ะ เด็กๆอยากเรียนรู้เกมอยากเล่นเกมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากรู้รอติดตามได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ